TRAP Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภูมาผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะผมที่สนับสนุนช่องเราในเดือนนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel นะครับ ในคลิป Battle วันนี้
อืม
มาแล้วนะครับอ่ะรอบนี้เป็นเต็มสูบแล้วก็คือ
ครับ อืม
Kagero นะครับกับ Royal Paladin ของ VBT 0อันนะครับนะโอเคปะทอยก่อนหาผู้เริ่มเล่นก่อน
อืม
ไปนู่นเลยเอาใหม่เอา3
สาม
4 อ่ะ
สี่
Royal เริ่มก่อนนะครับ2 3 4 5เปลี่ยน2ครับ
เปลี่ยนสามครับ
โอเค
โอเค โอเค
ดีนะบอกว่าโอเค
นะ
โอเคอยู่นี่แปลว่าไม่โอเค
เหมือนได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้นะ โอเคอยู่ไม่เลย
โอเคอยู่
อ่ะตัดเลยครับ
อ่ะ เริ่มเลย
เราจะเริ่มก่อนเนาะ ประเทินจัว ไลท์จัวหนึ่ง ผ่าน
เทิร์นจั่วครับ ไลท์จั่ว
อืม
โอเค ตี 8,000
โนกาด
ใช่คือไม่มีอะไร
หนึ่งดำ
จบครับบอลกาวไปแล้ว 2ตัว
ประเทินจัว
เสียหมาจอห์นวิกแน่นอน
เออเสียหมาเลย
ยืน 9,000 ด้วยโคตรเอา โคตรยืนอ่ะยืน 9,000 กูเคยเปิดซองญี่ปุ่นเล่นนะเว้ยซองสุดท้ายที่กูเปิดได้เฮียเนี่ย
ตี
เข้าเลย
เช็คขีพลัง
ไม่มีอะไร คีพลัง
ผ่าน
เทิร์นจั่ว นี่ไงล่ะ ไปเลยลูก มินิเบรกไลท์
อืม อือฮึ
ไม่ตีผ่าน
หมื่น
โนกาด
เอาเลยจบเทิร์น
คือถ้าบาสเบดขึ้นอ่ะก็ไลฟ์ไปแล้ว ก็เทิร์นจัว
ไลท์ใหม่ดิขึ้นใหม่ก็ไลท์ใหม่
ก็ไม่ขึ้นไง
เออ
โอ้โหชีวิตโคตรเศร้า
เอาเฟดปะ
ก็ไม่เศร้าเท่าไหร่นะ
ก็ดีสุดแล้วนะ
เออดีสุดแล้วดีกว่าไลโซเซฟอะ
อืม จริง
ไลท์ early ไม่มีเทคด้วยหาเลย
หาดิไม่แต่ early เขาไล่จากมือได้ไง
ใช่
เอ้ยเขาคอจากมือได้
อืม อ่ะ
บวกพลังเลยดิ
บวกไงบ้างวะ
5,000 หมื่น
อืม บวกง่าย
ห้า อ่ะ10
ไฮด็อกบิดเดอร์ว่ะ ถ้าเป็นไฮรักวีโก้จะเป็นกระบะ
อืมใช่
อืม อืม
ต้องตบว่ายังไง
อะไรวะ อืม
ไฮเหมือนกันไง
อ่ะครับ อืม
โซชาร์จ เดือ
โอเค พอละ
อือหือ
อันนี้ตีก่อน
อือหือ
ตีข้าง
ตาย25
อืมตีแวน
เข้าเลย อยู่ได้นะฮะ
พลังข้างฮิว
พลังเป็น31
คีแวนพลังข้าง
อ่าฮะ พลังแวนจั่วหนึ่ง
อืม
ฮิวพลังแวน
แวนเป็นเท่าไหร่ละ
เป็น30,000
30,000
เจ้าทิก
อันนี้18
อ่าฮะ
28ใช่ป่ะ
28 2ทิกไม่ใช่เหรอ
สองทิกกับเจ้าทิกกันอะ
เออ 28
อันนี้มันเป็น 20 21 21อยู่แล้วไงมันบูทด้วยไฮบี
อืม 21 31 41
21เป็น 41 41อันนี้เป็น30,000ขอ15,000
เออ ตีแวน
15,000
ผ่าน
แต่ต่อ ไลท์วอเตอร์ฟอล
อือฮึ
ตลกเลยนะ
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยได้
ยิง
ได้อยู่แปลว่า
อยู่ ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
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 ยิง
อืม
สกิล ตัวที่มันไลท์ครับเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
อือฮึ อืม
จั่วหนึ่ง
อือฮึ
บวก5,000
โอเค
อืม
บวกคีตี2คี
อือฮึ
ตอนนี้นะ ดูมือกัน เอาไงดีวะเอาไว้
อืม อ่า
สกิลคว่ำ
อือฮึ
โซน ยิง
อืม
บวก5,000
อือฮึ อืม
อันนี้เป็น13 13เท่ากัน13เป็น26แวน
26
ใช่
อันนี้13ก็ขอ
อือฮึ
ปล่อยไปเลย
15
เดี๋ยววอเตอร์ฟอร์มตีหนัก
เออ
ตี
กาดวอเตอร์ฟอร์ดีกว่ามั้ง
ตีตีกี่คีอะสาม
3คี
สามคีกาดวอเตอร์ฟอร์ดีกว่ามั้ง
สาม
โอกาส
อ่ะ waterfall ตี skill อ่ะ boost ไป skill คว่ำเอามันเข้า soul เป็น3คี23 28 3คี
28
3คี
โดนทีก็เป็นสองไปห้าเลยอะ
อืม
โดนทีก็ลาโลกได้เลย
เออเกือบแค่เกือบอะถ้าเช็คคีได้ก็เรียบร้อยอะ
ก็เนาะ
อืม
โอเค PG ครับ
กำลังไปตัว
อืม
จบ
อืม เข้า turn จั่ว
อะไรใหม่
เออ
หลังแวน
ไม่ใช่ เดี๋ยว ใครจะลงหลังบ้าน
มึงไง ถามอะไรใคร
เออ อยากแตกต่าง
แตกต่างแตกต่างอย่างแตกตื่น ลงไปทีมึงเชื่อแตกตื่นหมดอะ
หนักข้างหนักข้าง
เฮ้ยแตกต่างอย่างไอ้แตกต่างอย่างแตกตื่นเปิดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
skill อะ เหลืออีกไหมอะ
พักก่อน
ไม่ skill หาของ
เดี๋ยวมึงเจอ skill แตกต่างอย่างแตกตื่น เฮ้ยบัตเตอร์เบดเหรอ
มาแล้ว
บัตเตอร์เบดเดอร์
เราก็โดนยิงต่อ
แล้วก็โดนยิงตาย บัตเตอร์เบดแล้วชีวิตไม่โคตรเศร้าเลยพี่
ก็ต้องทำอะ
อืมก็ต้องทำอ่ะ
เฮ้ยบัตเตอร์เบด3ตัวว่ะ คนที่อะไรนะบัตเตอร์เบดต้อง3ตัว
เออ
บวกพลังด้วย
บวกพลัง
อันนี้บวกห้า
เบียด
เบดบวก 5
อันนี้บวก10
เดี๋ยวแตกต่างอย่างแตกตื่นนะวางหลังแวน
ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็
เอาไงชักเข้าชักออกอยู่นั่นน่ะ
ฮะ ตีเปิดเลยแวนตีแวน
เข้า
เข้าเลย First check
เฮ้ยเอาไปวะ
Second check
แมงโมที่ใหม่
ขี
คีแวน
นะฮะ
พลังข้าง
พลังแวนจวนหนึ่ง
อืม อันนี้เท่าไหร่นะ
3 23
23ตีข้าง ตีแวนครับ35
35อันนี้23 38
อือฮึ
แอน
ผ่าน
ดอ ใส่ใบเดียวเลยเฮียเชื่อกู ใส่อยู่แบบเดียวเลย ใส่เดี่ยวแม่งเลยดีนะ
หมายถึง waterfall เหรอ
เฮีย
คือ
แตก
สถานการณ์ตอนอ่านก็คือต่างฝ่ายต่างนั่งดูมือก็ขำคิกคักคิกคัก
บอกแล้วไอ้เฮียเด็ก
ใส่ใบเดียวหมายถึงเกรดสามมาใส่ใบเดียว
อะบอกแล้วไอ้เฮียแตกต่างอย่างแตกตื่น
ว่าพี่มือไม่ขึ้นกับไอ้แค่นี้ว่ะ
กูว่าไพ่ตัวนี้แหละ ไอ้นี่คือทุกรอบเลยเห็นปะ
อ่ะ
เออ
อันนี้ยิงนะ
ยิง อันนี้บวก5,000ยิง
ขำไม่คิกคักคิกคักนี่คือน่าจะมือเน่าทั้งคู่
ไม่รู้ไม่รู้ต้อง
เอาตี13
อันนี้ตีกี่คีนะ
ไม่มีคีไม่มีคี
คีย์เดียว
ทีเดียวไม่มีอะไรแล้ว
อันนี้ไม่มีคี
วานิลาแล้วโอเคสามนะ
อือฮึ
สักพักเช็คคี <laughs> เลยคีเดียว
เออเจ๊งเลยนะ
เออเราอย่าไปคิด worst case ดีกว่า
โอกาส
เก็บไอ้วูเก็บตัวสองอัน
อืม
เออ
23 23
15
อือฮึ อ่ะตีไปเลย23
23อันนี้
เออ 23อ๋อฟอร์ดแวน
อือฮึ เออ
2333
15,000ลุ้นๆหนึ่งทิก
เอางั้นเลยเหรอ
เพื่ออะไรวะ
ปล่อยไปก็ได้งั้นอ่ะ
อย่าเลย
ชอบลุ้นเป็นคนเชื่อชอบลุ้น
เพื่ออะไรวะ เออเหมือนคนที่มี
ขี้ลุ้น
PG อยู่แล้วขอสองใบอ่ะ
30
มิด
อืม
เป็น40,000 43,000 43อันนี้สองสองได้
อืมสองได้
อ่ะ นี่ไงมาแล้วไง
มาเหมือนเมื่อกี้เป๊ะ
เราก็ตาย
ได้เวลาปิดแล้ว
มาเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลย
เขาเทิร์นจั่ว
เรียบร้อย แล้วก็มีโซ่ห้ามอะไรก็เรียบร้อย
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเราไม่มีทางต้องอยู่เรียปะอยู่แวนเท่านั้นไหม
ฮะ
อยู่แวนเท่านั้น
อยู่วันเท่านั้น
เอาลงไปเลยทุ่มเลย เขามีเกียร์สามสองใบแล้ว ที่เหลือ
เออเป็นบูเตอร์
ที่เหลือก็แล้วแต่บุญแต่กรรมละ
เก็บ
กิฟกิฟ
เรียกคาเงโร่มาช่วยแล้ว
เอออันเดี๋ยวดูให้ก่อน
เช็คแวน
เดี๋ยวกูปาจีกากันนะเรียกกิฟฟอนเผาแม่ง
อืม
ไม่ได้คนละ format ไหมล่ะ
เอางั้นเลยนะ
โทษโทษโทษ
ที่โซกี่ไววะ
ไปเลย
เฮ้ยเฟดวะ
ดีป่าวะ
เอาเรื่องของมึง กูจะรู้กับมึงไหมเนี่ย
มัน
ทิกลงไปทิ้งหนึ่งเพราะเธอหน้าเราจะกาดเขาไม่ได้แล้ว วอเตอร์ฟอลเขาไม่ไหวแล้ว
นี่เนาะ ถอดห้า
15,000โอบอ
โอเคบวก15,000เอาบอร์ด
อือฮึ
ฮะ
น่าจะเละ
ใครเละ
ใคร
อ่ะตีก่อนข้างนี้
เท่าไหร่
เออ
18 21
13กับ8 21 31
31 61
31 61
61
ต้องรีบต้องรีบไม่ได้แล้ววอเตอร์ฟอลมาจะตาย
เออ
ไอแวนมันจะตีทั้งหมด18 28แต่มันตีแค่ 28
อืมเบาเบาสุดแล้วอะ
ใช่
แวนเบาแวนเบา
เออ
น่าจะลงเพิ่ม
อืม
เพราะเรากาดเขาไม่ได้แล้วต่อไป
เออนั่นน่ะสิ
51ไอ้53อันนั้นมัน 61ใช่ป่ะ
อืม ใช่
63
อืม อ่ะ28เบา
ได้1 3 3ได้เดียว
อืม ไหนเดียว
ใช่
ว้าว รอดว่ะ
เฮ้ย PG ใช่ไหม
เออ
โอเค
แม่ถ้าลงวันนี้ชนะแล้วเนี่ย
ดอก
เออ
ตาย
ตาย
ยิง
ต้อง
บวก 5,000
สาม dam เองปะ สาม dam หรือสี่ dam แล้ว
3
อีกฝั่งอ่ะ
ไปหมดแล้วปะ
เออ
เออ
มีไปก็ไม่มีประโยชน์อะตอนนี้บนมือ ไป
เท่าไหร่
13
13
ใช่ มีเทคเลียความ3ลุกมา
ก็แย่แล้ว
การ์ด
ความสามตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
อันนี้เป็น21 21บวก5 26
26
26 15,000ปะ
ใช่ 25,000
อืม
อืม
อันนี้มันบวก
โนการ์ด
หมื่น
มา
โตบาเกต3
อืม
5 43,000
กี่คิ
2ขี
สองขี้
อ่ะ
เออสองขี้ก็ตายเลย
โนกานะ
โนการ์ด
ชี้ไปดิไม่มีขี
กี่ดำนะ
2แดม2แดม
สอง
สองแดม
จบ
หมดแหละ
เชิญจั่ว ไลท์
คลิป มันก็ลืมทุกเทิร์นอ่ะถ้าไม่บอกมันก็ลืมทุกเทิร์นนะเชื่อป่ะ
นี่ก็ลืมแล้วจริงมันไม่ชินอ่ะ
อืมแป๊บนึงนะ
เรียกโคนันมาช่วยป่ะ
คนนั้น
โคนันทวิสารนะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว ก็ยิงไปสองอะ
อืม โอเค ตีครับ
ปล่อยดิรออะไร
21 31
ตาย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 โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะโชคร้าย
อืม
Overlord ก็ไม่ขึ้น ถ้าปั๊มอ่ะกูว่าถ้ารอบแรกขึ้นเป็น Overlord แรงนะเว้ยแล้วแม่งลุกได้แล้วมี3คีย์อ่ะแบก3คีย์แล้ววิ่งไปตีอ่ะ
อืม
อืม
กาดไม่อยู่มือแตกอ่ะ นะโอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปวันนี้เนาะไม่มีอะไรมากมันเจอหลายแมตช์แล้ว <laughs> ยอดเนี่ยคาเงเนี่ยนะไว้เจอกันใหม่ครับผมในคลิปต่างๆของเราวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ